بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุขความจำเริญ ความเมตตาปราณี และความปลอดภัยแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงได้ประสบแด่พี่น้องคณาจารย์ ลูกๆ นักศึกษา ตลอดจนพี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทุกท่าน สืบเนื่องจากกรณีที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้แสดงพฤติกรรมที่หมิ่นเหม่ต่อหลักศรัทธาในศาสนาอิสลาม ในการเดินขบวนพาเหรด การแสดงกิจกรรมในกีฬาพิกุลเกมครั้งที่ 16 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สร้างความไม่สบายใจและยังคงอยู่ในจิตใจความรู้สึกของพี่น้องผู้ปกครอง พี่น้องมุสลิมทั่วไปนั้น ทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ก็มิได้นิ่งนอนใจ ได้กำกับติดตามมอบหมายให้ทีมคณะกรรมการที่นำโดยรองอธิการบดีที่เป็นมุสลิม ประกอบด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์ของสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษา ได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะนำเรียนให้กับทางมหาวิทยาลัย รวมทั้งชี้แจงให้กับสังคมต่อไปด้วยนั้น เราในฐานะที่เป็นมนุษย์ปุถุชน เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยากในการที่จะหลีกเลี่ยงจากความผิดพลาดทั้งหลายได้ كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون มนุษย์ทั้งหลายลูกหลานของอาดัมล้วนแต่มีความผิดพลาด แต่คนผิดพลาดที่ดีที่สุดก็คือผิดแล้วก็สำนึกผิด ขออภัยในความผิดพลาดที่ตนเองได้พลาดพลั้งไป ขอเรียนเชิญในโอกาสนี้ พี่น้องที่เคารพทุกท่านได้ร่วมกันรับฟังคำแถลงการณ์ของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งอธิการบดีรองศาสตราจารย์รสสุคนธ์ แสงมณี เห็นว่าเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน จึงมอบหมายให้กับท่านรองอธิการบดีอาจารย์พิสิทธิ์ สุวรรณลบ ในการที่จะได้อ่านคำแถลงการณ์ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم แถลงการณ์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ กรณีนักศึกษาแสดงพฤติกรรมหมิ่นต่อหลักบัญญัติศาสนาอิสลาม ในขบวนพาเหรด และกิจกรรมกีฬาพิกุลเกมครั้งที่ 16 ตามที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้จัดกีฬาพิกุลเกมครั้งที่ 16 ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 เดือนสิงหาคม 2565 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานักศึกษา ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาจากคณะและสาขาวิชาต่างๆ ของมหาวิทยาลัย ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมการแสดงและการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจของนักศึกษา แต่ปรากฏว่ามีนักศึกษาส่วนหนึ่งได้แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม โดยการชูภาพฟาโรห์ แห่พญานาคราช พระนางคลีโอพัตรา รูปซาตานิก และพระแม่กาลี ที่อาจทำให้เข้าใจถึงการเคารพบูชาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เข้าข่ายการละเมิดและขัดต่อหลักความเชื่อมั่นศรัทธาในศาสนาอิสลามอย่างรุนแรง กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างกว้างขวาง มหาวิทยาลัยจึงได้มอบหมายให้ข้าพเจ้า อาจารย์พิสิทธิ์ สุรวัลลภ รองอธิการบดี และคณะผู้บริหารสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษา ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อรายงานต่อมหาวิทยาลัย และชี้แจงต่อสังคมต่อไปนั้น ในการนี้ข้าพเจ้านายพิสิทธิ์ สุรวัลลภ รองอธิการบดี และคณะผู้บริหารสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษา ได้ดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมาย จึงขอเรียนชี้แจงในนามของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เกี่ยวกับการจัดกีฬาพิกุลเกมครั้งที่ 16 และกรณีปัญหาที่เกิดขึ้น ดังต่อไปนี้ การจัดกีฬาพิกุลเกมครั้งที่ 16 ดำเนินการโดยกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ร่วมกับคณะและสโมสรนักศึกษาของคณะต่างๆ โดยกองพัฒนานักศึกษาเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์กติกาและประเภทกีฬา พร้อมทั้งระบุห้ามการแสดงออกที่ส่อในทางลามกอนาจาร หรือขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ห้ามมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สิ่งมึนเมา หรือสารเสพติดทุกชนิดในการจัดกิจกรรมทุกประเภท โดยแจ้งให้ทุกฝ่ายรับทราบล่วงหน้าและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จากนั้นคณะวิทยาลัยและสถาบันได้มอบหมายให้ฝ่ายพัฒนานักศึกษา อาจารย์ และสโมสรนักศึกษาในสังกัด เป็นผู้กำหนดกรอบความคิดและออกแบบรายละเอียดกิจกรรมภาคการแสดง เน้นส่งเสริมให้นักศึกษาใช้ความคิดสร้างสรรค์ และมีอิสระในการคิดค้นด้วยตนเอง ส่งผลให้นักศึกษาเสนอแนวคิดที่แตกต่างกันออกไป สโมสรนักศึกษาบางคณะเสนอแนวคิดแบบมลายู บางคณะเสนอแนวคิดแบบอินเดีย บางคณะเสนอแนวคิดแบบอียิปต์โบราณ และอื่นๆ ภายใต้การกำกับการควบคุมของฝ่ายพัฒนานักศึกษาและอาจารย์ที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมการแสดงที่เป็นประเด็นปัญหาล่อแหลมต่อหลักศรัทธาในศาสนาอิสลามมี 5 กิจกรรม คือ 1. กิจกรรมของกลุ่มนักศึกษาที่ชูภาพฟาโรห์ผู้ประกาศตนเป็นพระเจ้า 2. กิจกรรมกลุ่มนักศึกษาที่เดินแห่พญานาคราช ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ เป็นเจ้าแห่งความร่มเย็นผาสุก เป็นเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ 3. กิจกรรมกลุ่มนักศึกษาที่แสดงพระแม่กาลี 10 แขน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเทพีผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นพระมารดาแห่งโลกและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นเทพในศาสนาฮินดู 4. กิจกรรมกลุ่มนักศึกษาที่แห่รูปซาตานิก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิซาตานที่เชื่อในเหตุผลนิยม มนุษย์นิยม ไม่เชื่อในการดำรงอยู่ของสิ่งเหนือธรรมชาติ 5. กิจกรรมกลุ่มนักศึกษาที่แสดงการโน้มกราบต่อพระนางคลีโอพัตรา พระราชินีแห่งอียิปต์ กิจกรรมเหล่านี้ถูกคิดค้นและออกแบบโดยสโมสรนักศึกษาแต่ละคณะ ภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายพัฒนานักศึกษา และอาจารย์ที่ได้รับมอบหมาย มุ่งเน้นความงดงามของศิลปวัฒนธรรมและอารยธรรมย้อนยุค แสดงออกซึ่งความเป็นเลิศทางความคิดสร้างสรรค์ และความสามัคคีในหมู่คณะ โดยมิได้เฉลียวคิดถึงความหมิ่นเหม่ต่อหลักความเชื่อทางศาสนาอิสลาม หรือการปฏิบัติที่เกินเลยไปสู่สิ่งต้องห้าม ด้วยข้อจำกัดของเวลาและความไม่รู้ รวมทั้งความไม่ต่อเนื่องในการกำกับติดตามที่ใกล้ชิดเพียงพอของผู้มีส่วนรับผิดชอบ จึงทำให้มีกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมและล่อแหลมดังกล่าวปะปนในขบวนพาเหรดและกีฬาพิกุลเกมในครั้งนี้ ก่อให้เกิดภาพด้านลบต่อมหาวิทยาลัย ความวิตกกังวลให้กับผู้ปกครองและพี่น้องมุสลิม จนนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์อันร้ายแรงที่เกิดขึ้นนี้ และไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นด้วยเหตุใด โดยนักศึกษาของคณะหรือสาขาใด มหาวิทยาลัยขอน้อมรับในความผิดพลาด และขออภัยมายังผู้ปกครอง ผู้รู้ ผู้นำทางศาสนาอิสลาม องค์กรศาสนาอิสลาม และพี่น้องมุสลิมทั่วไป ทั้งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดชายแดนภาคใต้ และทุกแห่งหน มหาวิทยาลัยเชื่อว่าทุกท่านที่ติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ย่อมทราบดีว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้ความเคารพและให้เกียรติทุกศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาอิสลาม มหาวิทยาลัยได้ก่อสร้างอาคารมัสยิด ส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจ การละหมาด การจ่ายซะกาต การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และสนับสนุนกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนามาอย่างต่อเนื่อง จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับอภัยในความผิดพลาดนี้ ทุกปัญหาย่อมมีโอกาสและหนทางแก้ไข มหาวิทยาลัยจะถือเอาปัญหาในครั้งนี้เป็นฮิกมะห์ในการจัดการความรู้เพื่อการพัฒนานักศึกษาและกำหนดมาตรการป้องกันมิให้มีกิจกรรมที่หมิ่นหรือขัดต่อบัญญัติศาสนาอิสลามเช่นนี้เกิดขึ้นอีกตลอดไป ข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์สถาบันอิสลามและอาหรับศึกษา รวมทั้งสโมสรนักศึกษาของคณะต่างๆ มีความตระหนักยิ่งในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เราทุกคนรู้สึกเสียใจ และขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระเจ้าผู้ทรงอภัยยิ่ง และทรงเมตตาเสมอ หวังว่าพระองค์จะทรงประทานอภัยให้กับพวกเรานักศึกษา และครูบาอาจารย์ทุกคน ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนวิกฤตแห่งความสะเทือนใจนี้เป็นโอกาสแห่งความดีงามแก่มหาวิทยาลัย ขอพระองค์ทรงประทานจิตใจที่เปี่ยมล้นด้วยความรักความยำเกรงแก่พี่น้องมุสลิม ให้พี่น้องทั้งหลายมีความเข้าใจและอภัยต่อกัน ร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์พัฒนาเยาวชน ให้มีคุณภาพเป็นพลเมืองดีของชาติ และดำรงตนอยู่ในกรอบครรลองของศาสนาตลอดไป ขอบคุณครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا غفور، يا غفار، يا تواب، يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واعف عن إخواننا وأخواتنا واعف عن أساتذتنا ومعلمينا واعف عن طلابنا وطالباتنا واعف عن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم أعطنا إيمانا ويقينا ليس بعده كفر، ورحمة ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، وأولها وآخرها، وعلانيتها وسرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.